หกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะคะ กลับมาติดตาม เอ็น บี ที News ภาคเช้ากันต่อ เมื่อกี้คุณอาได้บอกไปแล้วเรื่องของ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ก่อนหน้านี้เป็น
ครับ
สามสิบ บาทรักษาทุกโรคใช่ไหมคะ
ครับผมคือถ้าเกิดย้อนไปเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะสำหรับโครงการนี้
ค่ะ
สามสิบบาท
ยี่สิบสอง ปีเลยนะ
เออ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค แล้วก็มาเป็นบัตรทองที่ไม่ต้องเสียตังค์ สามสิบ บาท และล่าสุดอันนี้เป็น สามสิบ บาท plus มันเป็นใหม่มันใหม่ยังไงครับคุณพลอยครับ
คือ สามสิบ บาท plus หรือ สามสิบ บาท รักษาทุกที่บัตรประชาชนใบเดียวนี้นะ คือทุกคนเนี่ยสามารถใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็สามารถเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลได้เลย
ครับ อืม
หรือถ้าใครมีปัญหาคือต้องมีใบส่งตัวหรืออะไรเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะ
ครับ
คือใช้แค่ใบเดียวบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถรู้ข้อมูลหมดเลยว่าคุณเคยรักษาประวัติเป็นยังไงมาบ้างรักษาอะไรมาแล้วบ้างเป็นโรคอะไรมาบ้าง
อืม ครับ ครับ
ก็สามารถตรวจประวัติได้เลย
อืม
แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็คือเรียกว่าช่วยให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวก แล้วก็ลดขั้นตอนของความแออัด แล้วก็ความเหลื่อมล้ำ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าได้เริ่มเปิดนำร่องแล้ว สี่ จังหวัดนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เพชรบุรี แล้วก็แพร่ รวมถึงมีนราธิวาสด้วย
ครับก็
ค่ะ
สี่ จังหวัดนำร่องนะครับ ก่อนที่จะขยายเครือข่ายกันต่อไปในเฟสที่
อืม
สอง แล้วก็เฟสที่ สาม ต่อไปครับ เอาไปดูรายละเอียดกันนิดนึงครับ เมื่อวานนี้นายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ก็ลงพื้นที่พร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตร รองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ คุณหมอชลน่านศรีแก้วพร้อมคณะ แล้วก็มีท่านรัฐมนตรีมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขร่วมพิธีนะครับในการ kick off นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ โดยอย่างที่คุณพลอยบอกคุณผู้ชมเลยว่าเพียงบัตรประชาชนแค่ใบเดียวเท่านั้นก็สามารถรักษาได้ทุกที่ คือท่านนายกเนี่ยเสียบบัตรประชาชนลงบนกล่อง Reader Card นะครับกลางเวทีเป็นสัญลักษณ์ให้ดูว่าพอเสียบปุ๊บเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยข้อมูลในชิปในบัตรประชาชนเนี่ยมันก็จะแสดงขึ้นมาทั้งหมดเลย ซึ่งงานในครั้งนี้จัดขึ้นที่ลานสาเกตนครนะครับหน้าหอโหวต หนึ่งร้อยหนึ่ง หรือว่าร้อยเอ็ดนั่นเองครับ
ค่ะ
โดยมีประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเอ็ด คนนะครับเข้าร่วมพิธีแล้วก็ร่วมกันร้องเพลง สามสิบ รักษาด้วยบัตรประชาชนใบเดียวได้ทุกที่ แล้วก็มีการจุดพลุยิ่งใหญ่อลังการคือเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์เลยนะครับว่า ต่อไปนี้ สามสิบ บาทจะรักษาทุกที่ได้แล้วครับ
ค่ะ ซึ่งนโยบายนี้นะคะ คุณเขาก็ได้บอกแหละค่ะว่าอยากให้เห็นเป็นรูปธรรมคือร้อยวันคือหรือคลิกวิน
ครับ ครับ
ก็อยากให้เห็นเลยเป็นรูปธรรมก่อนที่จะขยายต่อในเฟสที่สอง
อืม
แปด จังหวัดนะคะที่เราจะได้รู้กันก็คือเดือนมีนาคม
ครับ ครับ
คือตอนนี้เนี่ยก็เป็นเฟสแรกก่อน ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้บอกว่าการยกระดับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้ประชาชนสามารถใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลทุกที่ ทั้งรัฐและก็เอกชนนะนะคะ เป็นหนึ่งในนโยบายรัฐบาลที่ได้แถลงต่อรัฐสภา และก็เป็นนโยบายเน้นหลักของกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ความสำคัญกับการเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคน ทุกกลุ่ม ทุกพื้นที่ผลักดันให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพจากหน่วยบริการทุกระดับทุกสังกัด และก็ยกระดับหน่วยบริการให้เป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะหรือ Smart Hospital นะคะนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้จัดบริการสุขภาพไม่ว่าจะเป็นประวัติสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่บอกไปเลย
ครับ
คือเสียบบัตรประชาชนก็สามารถเห็นประวัติออกมาแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีใบมี
อืม
เอกสารให้ยุ่งยากให้
อา
รู้สึกไม่สะดวก
ครับ คือปกติแล้วเนี่ยสมัยก่อนถ้าเราจะใช้บัตรทองบัตร สามสิบ บาทเนี่ย เวลาเราจะใช้ครั้งแรกหรืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องกลับไปเรียกว่าเป็นเหมือนต้นประวัติของเราอะไปถิ่นภูมิลำเนาของเราต้นประวัติของเราไปรักษา
อืม
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไปทำงานจังหวัดอื่น หรือว่ามาทำงานอย่างกรุงเทพมหานครเงี้ย จะต้องมีการขอใบขอเอกสารส่งตัว แต่ว่าหลังจากนี้จะไม่ต้องใช้แล้ว เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างจะออนไลน์ถึงกันหมดนะครับ
ไม่ต้องแล้ว ใช่ค่ะ รวมถึงการออกใบรับรองแพทย์ก็เป็นในระบบดิจิทัลด้วยนะคะ ใบสั่งยาแล้วก็ใบสั่งแลบออนไลน์ก็จะเป็นระบบดิจิทัลหมดเลย รวมถึงการแพทย์แล้วก็เภสัชกรรมทางไกล การนัดหมายออนไลน์ ส่งยาแล้วก็เวชภัณฑ์ไปที่บ้านได้ด้วยผ่าน Health Reader นั่นเอง แล้วก็ส่งยาทางไปรษณีย์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ เอาไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
เพราะเราเห็นถึงความสำคัญของเวลา และคุณภาพชีวิต ของพี่น้องประชาชน จึงนำเทคโนโลยีดิจิตอลมายกระดับ ระบบบริการสุขภาพดิจิตอลโดยคำนึงถึงความปลอดภัยทางไซเบอร์ และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเป็นสำคัญ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน และช่วยลดความแออัดในรถในโรงพยาบาล ลดระยะเวลารอคอย และลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประชาชน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว จะช่วยให้คนไทยทุกคนได้รับการดูแลสุขภาพได้ทุกที่ ให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีพลังในการดำเนินชีวิต และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสังคมของประเทศต่อไป